สวัสดีค่ะ ตูนจาก The Waffle นะคะ ปีนี้นะคะ The Waffle เข้าสู่ปีที่ สิบแปด แล้วค่ะ เราทำธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดเล็กนะคะ เป็นร้านวาฟเฟิลขนาดเล็ก ซึ่งในปีนี้นะคะ The Waffle ได้ทำการ rebranding ใหม่ค่ะ ทั้งภาพลักษณ์แล้วก็เมนูนะคะ ห้าสิบ สาขากระจายอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ แพ็กเกจลงทุนนะคะสำหรับโมเดลใหม่ตอนนี้ The Waffle เริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็จะมาพร้อมเคาน์เตอร์วัตถุดิบอุปกรณ์ แล้วก็รวม training ทั้งหมดด้วยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจที่อยากจะลงทุนร้านแฟรนไชส์วาฟเฟิลขนาดเล็กนะคะ ก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ at The Waffle Thailand หรือว่าบน Facebook นะคะ Facebook The Waffle หรือว่าสนใจแฟรนไชส์สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ